สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องรถหรูใบเตยอาร์สยามรู้ราคาแต่ละคันไม่รวยจริงซื้อไม่ได้จากกรณีดีเจแมนที่ล่าสุดถูกคุมตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทางด้านของใบเตยสุธีวันถูกคุมตัวไปยังทัณฑสถานหญิงทำเอาครอบครัวของทั้งคู่เครียดและเป็นห่วงอย่างมากด้านพิมพ์แขกุญชรณอยุธยาแม่ของดีเจแมนถึงกับร้องไห้ออกมาระหว่างเดินมาหาลูกชายตรงบริเวณฝ่ายควบคุมผู้ต้องขังประจำศาลอาญาซึ่งหากลองย้อนกลับไปดูเหล่ารถหรูที่ทั้งคู่เคยโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวที่ผ่านมาจะอู้ฟู่ขนาดไหนที่ผ่านมาใบเตยสุธีวันหรือที่รู้จักกันในชื่อใบเตยอาร์สยามเคยโพสต์ภาพคู่กับรถยนต์หรูหลายคันโดยคันที่พบเห็นได้บ่อยสุดก็คือ Porsche Panamera ซึ่งมีราคาเริ่มต้นในปัจจุบันอยู่ที่ 7,450,000 บาทตามมาด้วย Porsche Cayenne ที่มีราคาเริ่มต้นประมาณ 6,590,000 บาทส่วนอีกคันที่เรียกว่าเป็นรถคู่ใจเห็นจะเป็นรถแวนหรู Toyota Vellfire Alphard ที่ได้รับความนิยมจากเหล่าเซเลบและไฮโซทั้งหลายเหมาะสำหรับที่จะมีโชเฟอร์ขับให้นั่งซึ่งมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านบาทขึ้นไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ